ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายนใช่ไหมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตติดลบ สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมื่อวาน หนึ่งห้าห้าห้า
จุดสี่หนึ่ง
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมื่อวาน หนึ่งห้าห้าห้า ใช่ไหม
ใช่
อ่าลดลงมานิดนึงก็ยังเป็นทรง sideway สะสมนะครับ
ค่ะ
ลุ้น rebound เหมือนกันนะครับแนวรับก็จะเป็น หนึ่งห้าสามเก้าจุดสี่หก ครับแนวต้านจะเป็น หนึ่งห้าหกเก้าจุดสามแปด นะครับ
ค่ะ
ก็ไปลุ้นเบรกที่ หนึ่งห้า จุดเดิมนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดห้า
ค่ะ
ครับเซ็ตห้าสิบครับ เซ็ตห้าสิบติดลบด้วยไม่รู้
ติดลบเหมือนกัน
เซ็ตห้าสิบติดลบหนึ่งจุดเท่าไหร่
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดครับอยู่ที่
เจ็ดเจ็ด
เก้าสามเก้าจุดแปดหนึ่ง แนวรับจะเป็น เก้าสามศูนย์จุดสามสอง แนวต้านจะเป็น
ค่ะ
เก้าสี่หกจุดแปดหนึ่งครับถ้า
แปดหนึ่ง
break break ได้ก็จะไปลุ้นจุดนี้ที่เดิมนะครับ
หนึ่งพัน
เก้าห้า เก้าห้าห้า
ห้าเจ็ด
เก้าห้าหก ประมาณนี้นะครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยพอเปลี่ยนมือนิดนึงไม่ถนัด ตัวที่หนึ่งครับ เอ ดับเบิลยู ซี
เอ ดับเบิลยู ซี ราคา ห้าบาทสิบสตางค์บวกสิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ขึ้นสัญญาณว่าจะ rebound นะครับก็ขึ้นแท่งขึ้นแท่งกลับตัวนะครับ
ใช่
ก็ time frame สิบห้า ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจต้องไปดู time frame day ครับ time frame day ก็คือจุดต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด พูดดังๆเลยลงนะ
ได้ค่ะ
สี่จุดเจ็ดแปด นะครับแล้วก็ขึ้นแท่งมาลุ้น rebound กลับนะแท่งแรกจะเป็น ไส้ไส้นี้ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปลุ้นอีกทีที่ ห้าจุดห้าห้า นะครับ
โอเค
ครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ
เอ ดับเบิลยู ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ
จุดที่น่าสนใจของ เอ ดับเบิลยู ซี จะมีอยู่สองจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือมีวอลลุ่มซื้อเข้า สิบสอง ล้านนะ
ค่ะ
ขายออก เจ็ด ล้านแล้วก็ เอ ที ซี ตรงนี้ครับน่าสนใจก็คือมี เอ ที ซี เข้า สี่ ล้านนะครับถือว่าไม่เยอะเพราะว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนิดนึงแล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เส้นกราฟเขาดูยกตัวขึ้นมานะครับหน้าหน้าสวยสวยแล้วก็แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น
ใช่
เอ็ม เอ ซี ดี ของเขานะครับตรงนี้ก็คือตัดเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
นี่สำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ
แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี มีข่าวด้วย
เอาว่า
มีข่าวว่าส่งสัญญาณไตรมาสที่สองเข้าสู่ช่วงกอบโกยรายได้ โบรกผู้นำ
ชี้เป้า
ใช่
มา
โบรกชูผู้นำอสังหาโครงการแนวสูงโลไลฟ์ ทำเลศักยภาพแนวซื้อเป้าที่ สิบบาทสามสิบสตางค์
แนว slow life เนาะ
ใช่
อ่าพอก็งง ตัวต่อไปครับต่อไปแล้วนะ
ค่ะ
อาร์ เอส
อาร์ เอส
โอ้สิบห้าบาทเลยนะเนี่ย
ราคา สิบห้าบาทถ้วนบวกหกสิบสตางค์ค่ะ
มีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดนะตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแบงค์ใหญ่แบงเกอร์ใหญ่เลยนะครับทรง ฮาชิก็สวยครับตรงนี้ ขึ้นแท่งหนึ่งนี่ก็ดูน่าสนใจ
ขึ้นแท่งแล้ว
ครับต่อครับ
อาร์ เอส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทค่ะ
ขึ้นแท่งเฉยๆนี่ แนวรับเลยลูก
แนวรับ สิบสี่บาทหกสิบสตางค์ แนวต้าน สิบห้าบาทสี่สิบสตางค์
นี่
ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
นี่ตัวที่พ่อสนใจคือ อาร์ เอส Warrant สี่ครับอ่านี่วอลลุ่มซื้อเข้า
อืม
สี่สิบสาม ล้านนะครับ ขายออก สามสิบเก้า แล้วก็มีมี เอ ที ซี ด้วยนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เข้า Overbought เรียบร้อยนะครับ
ใช่
อาร์ เอส ไอ เจ็ดสิบสอง ครับ ตรงนี้แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือเขาลุ้นกลับตัวนะครับ ขึ้นแท่งขึ้นไปเป็นลุ้นที่เส้นสองร้อยนะครับ
อ๋อ
เส้นสองร้อยเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่
โอเค
หนึ่งจุดสองหก
หนึ่งบาทหนึ่งจุดสองหก
ครับ สำหรับ
ใช่
อาร์ เอส แต่ว่าเข้าโซน overbought น่าจะพักลงมาก่อนแล้วก็เดินทางต่อนะครับเหมือนจะมีข่าวนะ
ใช่ มี
มีข่าวว่า
อาร์ เอส มีค่ะว่าส่งสัญญาณไตรมาสที่สอง ย้ำทุกธุรกิจฟื้นตัวเด่น มั่นใจครึ่งปีหลังเติบโตต่อเนื่อง ดันรายได้เติบโตตามเป้าที่วางไว้ ข่าวจากทันหุ้นแล้วก็ข่าวหุ้นค่ะ แล้วก็หนูขอพูดถึง warrant เขานิดนึงก็คือ
ว่า
ความจริง warrant เขาติดสแกน แต่ว่าเขาบวกเยอะเกินแล้วก็อยู่ในโซน
บวกเยอะเกิน
overbought บวกถึง ห้าสิบสี่ สตางค์
ครับ ก็คือตัวใหญ่เขา
ใช่
สิบห้า บาทมันแพงไปไงเราก็ไปดูตัวเล็กกันนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจของ อาร์ เอส ก็คือเขามายืนอยู่บนเส้น ตรงจุดนี้กับจุดนี้ นะครับทำให้แบบมันเหมือนลุ้นเบรกขึ้นไปนะครับลุ้นเบรกกลับตัวขึ้นไปนะครับสำหรับตัวหุ้นสามัญเขานะครับสำหรับ
ค่ะ ยังบีใช่
อาร์ เอส
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะครับ Time Frame สิบห้า นาที อ้าวตัวนี้ติดสแกนแล้วเมื่อวานเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อี อาร์ ดับเบิลยู
อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา สี่บาทหกสิบหกสตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ก็คือโรงแรม Hop Inn ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ลุ้น น่าจะพักตัวก่อนนะส่วนตัวความคิดของพ่อนะ
ค่ะ
น่าจะพักตัวก่อนเพราะว่าเขาบวก สิบสี่ สตังค์นะครับปกติเขาบวกแล้วเขาจะ เขาบวกแล้วเขาจะพัก
โอเค
อันนี้ time frame สิบห้า ยังไม่นั่นเท่าไหร่ ต้องไปดู
ต้องไปดู time frame day
time frame day ของเขานะครับ ก็ rebound เรียบร้อยนะครับ ลุ้นไปเบรกอีกรอบอยู่ที่จุดนี้ สี่ ห้า บาท
ห้าบาทใช่
ขึ้น ห้าบาท ลุ้นขึ้น ห้า บาท จุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าขึ้นแท่งมา สี่ วันแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็น่าจะพัก
พักก่อน
น่าจะพักก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อครับสำหรับ อี อาร์ ดับเบิลยู แต่ว่าก็ยังเป็นเทรนด์ของ Tourism ที่น่าสนใจเพราะว่าวันนี้ Tourism ก็ดูมีสัญญาณหลายตัวนะครับ
ค่ะ อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
คือถ้าเขาเบรก สี่จุดเจ็ดสอง ได้ก็ไปต่อนะครับ เพราะว่าวันต้องรอ volume อัดเข้าไปอีกนะครับ นี้ก็หล่นลงมาพักไม่เยอะเหมือนกัน ตัวต่อไปครับสำหรับอิทธิ
อิทธิราคา สองบาทหกสิบสอง สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
โอ้ถ้าใครเก็บตั้งแต่ช่วงนู้นที่เราพูดไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าก็ยังเดินทางอยู่นะครับ เพราะว่าอิทธินี่ถ้าดู time frame นี้ก็คือ rebound แล้วที่เราคุยกันไว้ก็อยู่แถวสองบาท
ใช่
อ่าใครที่เก็บตามเราก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าจุดที่จะเป็นจุดเบรกของเขาก็คือสามบาทสิบสี่นะครับ
โอเค
แต่ว่าต้องต้องผ่านตรงนี้ก่อน ต้องผ่าน ต้องไปยืน
สามบาทอืม
สามบาทให้ได้ก่อน ถึงจะน่าสนใจสำหรับกองทุนกับสำหรับต่างชาติที่เขาจะเข้ามาครับสำหรับอิทธิ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ลงมาล่างๆสุดๆแล้ว แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
หนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์
อิทธิเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
สินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ต่อไปเลย
เอส วี อาร์
เอส วี อาร์ ราคา สองบาทยี่สิบหก สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็น่าสนใจก็คือเหมือนจะปิดโดดด้วยนะ volume ถ้า
ค่ะ
volume แบบนี้นะครับ ขึ้นไปที่ สองจุดสองแปด แล้วก็ลงมาปิดที่ สองจุดสองหก ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะ Time Frame Day จะเป็นทรงแบบนี้ครับ ก็คือยกยกขึ้นมาแล้ว ยกขึ้นไปเรื่อยๆครับ รอลุ้นเบรกที่
ลงมาเท่าไหร่
สองบาทสามสิบแปด
โอเค
ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ แต่ว่าจุดที่เป็นตั้งข้อสังเกตก็คือว่า volume เข้าน้อยลงนะ
ใช่
ครับสำหรับ
เอส วี อาร์
เอส วี อาร์ ครับ
เอส วี อาร์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปนะ ที อาร์ ซี
ที อาร์ ซี ราคา ห้าสิบสี่ สตางค์บวก ห้า สตางค์ค่ะ
นี่น่าพักจังเลยเนี่ยบวกห้าสตางค์ถือว่าบวกเยอะนะ
เยอะใช่
ครับ สำหรับ ที อาร์ ซี นะครับติดเครื่องหมายด้วยนะเครื่องหมาย C แล้วก็ทีหนึ่งนะครับ
C ก็ทีหนึ่ง
Time Frame ก็ขึ้นไปปิดที่ขึ้นไปสูงสุดที่ห้าสิบห้าสตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ห้าสิบสี่สตางค์นะครับมีวอลลุ่มเข้าด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
Time Frame Day จะเป็นทรง ยกตัวแล้วนะครับรอเบรกมันเบรกจุดเดิมไปแล้วที่ห้าสิบสามขึ้นไปที่ห้าสิบสี่มันก็เลยดูน่าสนใจนะครับไปลุ้นเบรกอีกรอบที่ ห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับสำหรับ
เจ็ด โอเค
ที อาร์ ซี ครับ
ที อาร์ ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ที อาร์ ซี ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันแล้วเพราะว่าเส้นสองร้อยเป็น สี่สิบหกสตางค์นะครับวอลลุ่มสี่สิบหกล้านครับขายออก
สี่สิบหก
อันนี้ซื้อเข้านะสี่สิบหกล้านขายออกยี่สิบสองล้านครับแล้วก็มี เอ ที ซี ด้วยนะครับซื้อก่อนปิดตลาดนะครับเก้าล้านนะครับแต่ว่าจุดที่ไม่สวยก็คือตรงนี้ครับ
อาร์เอส ไอ
อาร์ เอส ไอ ไม่สวยครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นแท่งยืนเส้นเหนือเหนือเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับตรงนี้
โอเค
อาจจะเข้าตากรรมการก็ได้นะเข้าตาขาเมาก็ได้นะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ที อาร์ ซี ครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปทำเฟรมสิบห้าก่อนนะ
โอเค
ก็คือ Planet
แฟนเน็ตราคา หนึ่งบาทแปดสตางค์บวกแปดสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนลูกหรือยัง
ตีสแกนแล้วตีสแกนพร้อมกับ
เหรอครับ
อี อาร์ ดับเบิลยู ไง ตัว
อ๋อ
วันเดียวกัน
เหรอ
ใช่
วันที่อะไร
วันที่สิบสอง
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวานใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เนาะ ตอนแรกมันหนึ่งบาทป่ะ
ค่ะ
ที่จำได้เมื่อวานนะหนึ่งบาทแล้วก็
ใช่
หนึ่งบาทแล้วก็วันนี้ดันไปแปดนะครับ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับก็มีวอลลุ่มเข้าเหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าดูแบบนี้นะ
ค่ะ
มีวอลลุ่มเข้านะครับตรงนี้ก็ ส่วนตัวพ่อก็วอลลุ่มเข้าแบบนี้ก็น่าจะย่อลงมาพักตามแนวที่เราวางไว้นะครับแต่ว่าจุดเบรกของเขาก็
ค่ะ
มันเบรกจุดนี้ไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์หก ไปแล้วนะครับก็แสดงว่าไปลุ้นอีกทีที่
ใช่
หนึ่งจุดสองแปด นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสี่สองประมาณนี้ต้องไปดู
ค่ะ
จุดที่พ่อมองว่า Planet ไม่ค่อยสวยนะ
อืม
ก็คือ พี อี ค่า พี อี เขา
อ๋อ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
โอเค
ครับแต่ต้องฝากเพื่อนไปดู
แพลเน็ตเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทสามสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสามสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แล้วก็ แพลเน็ตมีค่ะว่าธุรกิจ ไอ ซี ที เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็มีข่าวเข้าร่วมธุรกิจกับพันธมิตรเจ้าใหญ่ที่สิงคโปร์ แล้วก็ เพิ่มผลิตซื้อแล้วก็ขายส่งออกรถ อี วี เกือบทุกชนิดค่ะ ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ
โอ้
แล้วก็ขอพูดถึง Warrant ด้วย วันนี้ Warrant ก็ติดสแกนเหมือนกัน แต่ว่า
แม่ไอสโนมันทำอะไร
<laughs> แต่ว่าไม่ได้อารมณ์เพราะว่าเอาไว้พูดกับหุ้นสามัญค่ะ แล้วก็เหมือน Warrant เขาจะหมดอายุวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
โอ้ครับ
โอเคตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะ สโนหรือน้องอุ่นใจ
น่าจะใช่
ตัวต่อไปเค้กครับ
เค้กราคา สิบบาทหกสิบสตางค์บวก สิบ สตางค์ค่ะ
นี่ให้แครีมาส่งไดบอนี่มาตัวนี้เลย นะครับตัวนี้ก็มีขึ้นไปสูงสุดที่ สิบบาทแปดสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบบาทหกสิบ นะครับมีมีวันเข้าเหมือนกันนะเนี่ยแท่งสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ทยอยเข้าเก็บเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นทรง rebound กลับตัวนะ นี่แบบนี้นะครับก็คือลงมาต่ำสุดที่ เก้าบาทหกสิบห้า นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาสามวันนะ จุดเบรกแรกน่าจะเป็น
ค่ะ
สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นยืนที่ สิบสองบาทอ่าสำหรับ
สิบสองบาทอืม
carry นะครับแต่ว่าจะมีจุด high ของเขาอยู่นะครับแถวๆสิบเจ็ดบาท
อืมโอเค
ประมาณนี้นะครับสำหรับ carry มาส่งได้บอ
เค้ก ช่วงบ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้ซื้อ
อ่า
เค้กเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์
ตัวนี้ก็สวยนะ
ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สิบบาทสิบสตางค์ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์
ครับ
ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสอง บาทถ้วนค่ะ
ลุ้น rebound นะครับตัวนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาไปดูผลประกอบการดีๆถ้าใครจะถือยาวนะ
ค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ พี เอส จี
พี เอส จี ราคา แปดสิบเจ็ด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลุ้นกลับตัวนะครับเพราะว่ายกมาแบบ ขึ้นไปสูงสุดที่แปดสิบเก้าสตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่แปดสิบเจ็ดสตางค์แต่ว่าจุดที่ น่าตั้งข้อสังเกตก็คือมีวอลลุ่มเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้อยลงก็เสี่ยงลงทางลงเขาเหมือนกันนะครับเสี่ยงลงเขานะสำหรับ
วอลลุ่มเข้า
พี เอส จี ครับ
ความฟิเล่
Time Frame Day จะเป็นทรง rebound ขึ้นแท่งยาวด้วยนะครับปกติถ้าขึ้นแท่งยาวแบบนี้นะครับถ้ามี volume เข้าก็ดันต่อนะแต่ว่าถ้าไม่มี volume เข้าก็จะเป็นเหมือนแท่งนี้
ถ้าถ้าไม่มี
ครับก็จะทยอยลงฟึบเลยเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
พี เอส จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดสิบสาม สตางค์ แนวต้าน เก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ
ถ้าถ้าจะ rebound ต้องไปต้องไปยืนหนึ่งบาทให้ได้ก่อน
หนึ่งบาทใช่
ครับสำหรับ พี เอส จี ครับ
มี หนึ่งบาทห้าสตางค์เหมือนหมดตรงเมื่อกี้
จุดสูงเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวต่อไป
ต่อไปก็คือ Biotech
ไบโอเทค ราคา หกสิบแปด สตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะเปลี่ยน sector นะ
ใช่
อ่าตัวนี้ที่เราคุยกันตอนท้าย ว่าเขาดูมี volume เข้านะครับสำหรับไบโอเทคนะครับจุดนี้นะครับ
อืม
banker เข้าด้วยครับแต่ว่าถ้ามองแบบนี้ก็ยังส่วนตัวพ่อนะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้มากกว่านี้นะครับทรง time frame day ครับเป็นทรง rebound กลับตัวแต่ว่าจุดที่เป็นนั่งหน้าตั้งข้อสังเกตก็คือแห้งไปนิดนึงโวแห้งไปนิดนึงนะครับ volume แห้งแต่ว่าจุดที่สวยก็จะเป็นตรงนี้ครับไฮเกนฮาชิ
โอเค
จุด rebound ก็จะเป็นจุดแรกก็จะเป็นที่เจ็ดสิบสองสตังค์นะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นแปดสิบนะครับสำหรับไบโอเทคครับ
ไบโอเทคเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของสามัญ
มาลี
นาลีราคา เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ บวก ห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ
มาลีน่าสนใจตรงมี banker เข้าตรงนี้ครับมีสัญญาณ banker เข้าแล้วก็เป็นหุ้นที่ขึ้นแท่งขึ้นแท่งค่อนข้างซิ่งนะครับใครที่ใครที่ซิ่งไม่พอไม่แนะนำนะครับขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทหกสิบแล้วก็ลงมาปิดที่เจ็ดบาทสามสิบครับแล้วก็พยายามยืน sideway ตรงนี้เพื่อที่จะไม่หล่นลงมาตามแท่งที่ดีดขึ้นไปนะครับ
โอเค
ตรงนี้ time frame day จะเป็นทรงแบบนี้ครับก็คือลุ้นลุ้นเบรกที่ขึ้นแท่งตรงนี้เนาะลุ้นเบรกที่เจ็ดบาทเก้าสิบ
แล้วก็มันจะเลื่อนขึ้นไปยืนแปดบาทด้วยไหมถ้าเบรกตรงนั้นได้
ครับ เพราะว่ามันมีมันมีไว้ขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับอะไรนะมาลีครับ
มาลี มาลีเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม
อ่า
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็มาลีมีข่าวด้วย
ว่า
มีข่าวว่าบวกแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำนิวไฮในรอบ ห้า เดือน เก็งกำไรไตรมาสที่สองเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ลุ้น turnaround ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
มีข่าวอีกชุดหนึ่งด้วยของมาลีนะพออ่านแวบๆข่าวเขาบอกว่ามาลีเนี่ยเป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องดื่มของเย็นๆใช่ไหมเขาจะมีผลกับปรากฏการณ์ลานิญา
ข่าวอะไร ใช่ คืออะไร
ลานิญาก็คือมันจะแห้งแล้งอ่ะมันจะมันจะแล้งแล้วหุ้นที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
เครื่องดื่มอ่ะมันจะมาดีเพราะว่ามันแห้งแล้ง
อ๋อโอเค
อ่า มันจะมีหลายตัวนะ ต้องฝากเพื่อนไปดูจะมีมาลีมีซิงเกอร์มีอิชิมีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อโอเค
อ่า
ตัวต่อไป
อ้าวต่อไปเลยนะ
อืม ไปเป็นหุ้น warrant
หุ้น warrant ครับติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ เอ เอส ดับเบิลยู warrant หนึ่ง
เอ เอส ดับเบิลยู Warrant หนึ่งราคาสิบห้าสตางค์บวกสองสตางค์ค่ะ
พอนึกว่า Planet ติดด้วย
ก็พูดแต่พูดสามัญ
Volume ปิดโดดนะครับ ถ้าดูแบบนี้นะ
ใช่
ครับสิบห้านาทีแต่ถ้าไป Time Frame Day ก็จะเป็นทรง ทรงมาสุดๆที่สิบเอ็ดสตางค์แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด
ใช่เอง สิบเจ็ด
ที่ สิบเจ็ด สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบห้า สตางค์นะครับถ้าส่วนตัวพ่อก็
ค่ะ
ถ้าเป็น แบบนี้ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอลมันเข้าไปนิดเดียวเอง
ค่ะ โอเค
เข้านิดเดียวเองครับ
เอ เอส ดับเบิลยู
ยังไม่กลับตัวหรอก
โอเค เอ เอส ดับเบิลยู Warrant หนึ่งมี value รายเดียวอยู่ที่หนึ่งล้านบาทค่ะ แนวรับสิบสามสตางค์แนวต้านสิบเจ็ดสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นสิบเก้าสตางค์ค่ะ
แต่ว่ามันมีข่าวไหมตัวหุ้นสามัญเขา
ไม่มี
เหรอพอเห็นแบบแวบอยู่ที่
ใช่
โนมูระเดิมอะที่กรุงศรี อันนั้นอะ
อืม
พอเห็นข่าว เอ เอส ดับเบิลยู แวบๆ
ค่ะ แล้วก็มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ สวัสด์ Warrant สองเจมาร์ท
อืม
Warrant ห้า
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูมา ขอดูมาลีนิดนึงมันมีวอลลุ่มเข้าไหม
อืม
อ๋อมี เอ ที ซี หกล้าน
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ลุ้นเหมือนกันแต่ว่าจุดที่น่ากลัวคือตรงนี้
ไอ เอส ไอ จะเข้า overbought
อ่าเข้าแล้ว <laughs> จ่อเข้าแล้วครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วทิ้งไส้ลงมาไง
อ๋อโอเค ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ ที ยู ห้าสิบสามล้านบาท
อืม
บี เอ็ม Warrant สาม สิบห้าล้านบาท แล้วก็บ้านปูสี่ล้านบาทค่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้มี หุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือ เอ เค อาร์ Warrant สอง
อืมตัวหุ้นสามัญเขาก็มีสัญญาณอยู่นะแต่ว่าวันวันไม่เยอะเท่าไหร่พอก็เลยไม่ได้สนใจครับ
เข้าที่ ใช่ค่ะ ค่ะ หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีข่าวนะคะ โอเค หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ ลุ้น เซ็ต rebound ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ